เป็นตัว พูดกับใคร บอกว่าเราบริสุทธิ์
น้ำ น้ำไหลแรงขนาดเลย <laughs> บ่กล้าลุกแล้ว <laughs> โอ้ นี่ปลา โหดปลา บ่กล้าลุกเลยผมบ่เคยขี่เรือ <laughs>
โอ้ยบ่ได้ เอาเลย เยอะ
ปลาหยังครับพ่อนี่
ขนม
ปลาหนู มีใหญ่กว่านี้บ่ไซส์นี้
นี่ ไอ้โลกก็มี
ครับ
ทำอะไรตัว
ครับ มีเงี่ยงพร้อมบ่
แอน แบบประโยชน์ เอ้ยตัวหนักหมด
<laughs> ปลาอิหยังบุเข้าไปในร่องตายเบิด
บ่ว่าบ่ได้ไป นับเป็นสิบหรอก
ครับ
โอ้
มีบ่ในหั้น
บ่ได้หอนง่าย
<laughs>
เป็นจังซี่ เป็นจังซี่ มันเตือนเบิ่น เครื่องกระโร มีป่าดีเลย ไป
โอ้ ได้หลายอยู่เด้อ <laughs> แต่มันควรได้หลายกว่านี้แม่นบ่พ่อ
เออ
<laughs> อันนี้ถือว่าได้น้อย
ไหน
ครับ ปก ปกติได้หลายกว่านี้นะ
นี่ โอ้ บ่เต็มกะโหล
ครับ
หลายโพด บาดนี้